ชาวบ้านร้องทุกข์ถนนสาย 304 พังและเกิดอุบัติเหตุบ่อยครั้ง วันที่ 22 สิงหาคม 2566 ผู้สื่อข่าวประจำจังหวัดปราจีนบุรีได้รับแจ้งจากพลเมืองดีว่า เมื่อช่วงเย็นวานที่ผ่านมา ประชาชนรายหนึ่งขับรถมาบนถนนสาย 304 มุ่งหน้าสี่แยกไฟแดง3ทหาร ระหว่างนั้นเกิดอุบัติเหตุบนถนนก่อนถึงปั๊มน้ำมันปตท.ทำให้ผู้ขับขี่จักรยานยนต์เป็นหญิงได้รับบาดเจ็บ หน่วยกู้ภัยมูลนิธิสัจพุทธธรรมกบินบุรี ได้นำตัวส่งโรงพยาบาลกบินบุรี นอกจากนี้ถนนสายดังกล่าวพังเสียหายหลายจุด และบริเวณยูเทิร์นหน้าปั๊มน้ำมันปตท.เป็นหลุมลึกขนาดใหญ่ 3-4 หลุม รถยนต์และรถจักรยานยนต์ต้องใช้ความระมัดระวังขณะกลับรถ ผู้สื่อข่าวได้ลงพื้นที่ตรวจสอบ พบว่าถนนสายนี้พังเสียหายหลายจุด โดยเริ่มตั้งแต่สถานีตำรวจภูธรกบินบุรี พบหน้าปั๊มน้ำมันพีทีผิวถนนพังเสียหาย และบริเวณข้ามสะพานนางเลิ้งก่อนถึงปั๊มน้ำมันปตท.มุ่งหน้า3ทหาร พบว่าผิวถนนพังและเป็นจุดที่เกิดอุบัติเหตุบ่อยครั้ง โดยเฉพาะรถจักรยานยนต์ทำให้มีผู้ได้รับบาดเจ็บหลายราย นอกจากนี้ยังพบว่าบริเวณยูเทิร์นหน้าปั๊มน้ำมันปตท.มีหลุมลึกขนาดใหญ่ 3-4 หลุม ผู้ขับขี่รถยนต์และรถจักรยานยนต์ต้องใช้ความระมัดระวัง และตีโค้งยูเทิร์นเป็นวงกว้าง ผู้ขับขี่บางรายไม่ทราบว่าถนนพังเป็นหลุม ในขณะเลี้ยวรถทำให้รถตกหลุมและสุ่มเสี่ยงทำให้รถพังเสียหาย ลุงสมยศชาวบ้านที่อยู่ใกล้เคียงบริเวณนั้นเล่าให้ฟังว่า ถนนบริเวณยูเทิร์นหน้าปั๊มน้ำมันปตท.พังมานานแล้ว และเป็นหลุมขนาดใหญ่ขึ้นกว่าเดิม อยากฝากถึงหน่วยงานที่เกี่ยวข้องให้เข้ารีบซ่อมแซมถนนด้วย เพื่อความปลอดภัยของประชาชน ผู้สื่อข่าวได้เดินทางไปยังหมวดการทางกบินบุรี ซึ่งเจ้าหน้าที่บอกว่าบริเวณดังกล่าวนั้นไม่ได้อยู่ในความรับผิดชอบของหมวดการทางกบินบุรี แต่เป็นความรับผิดชอบของหมวดการทางประจันตคาม ในครั้งนี้จะแจ้งหัวหน้าหมวดการทางให้ทราบ เพื่อประสานไปยังหมวดการทางประจันตคามให้เร่งซ่อมแซมโดยเร่งด่วน เพื่อความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สินของประชาชนที่ใช้รถใช้ถนน